สวัสดีครับทุกคน ทัวร์ครึ่งดาวทริปนี้นะครับ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชานะครับ ทริปนี้เราจะไปชมปราสาทนครวัดนครธมนะครับ ที่เมืองเสียมเรียบกัน สำหรับทริปนี้นะครับ เราใช้เส้นทาง
ขายยังไงเนี่ยขายยังไง
ข้ามแดนผ่านทางด่านช่องสะงำจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
4,000 ดอลลาร์ ตัวนี้นะ
สำหรับเส้นทางนี้นะครับ
ตัวนู้น
ผมชอบตรงที่ว่าขับรถง่ายครับ เพราะว่ารถน้อยกว่าทางที่เราจะเข้าทางช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
120,000
จากจุดผ่านแดนช่องสะงำนะครับ มาถึงตัวเมืองเสียมเรียบนี่ประมาณ160กิโลใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วครับผม แล้วก็เราไปซื้อตั๋ว เพื่อเข้าชมปราสาทในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เข้ามาเช็คอินที่โรงแรมที่พักของเราในทริปนี้นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ เราก็มาพักที่โรงแรม Melody Boutique Hotel นะครับ ของเฮียวิชัย ที่ผมมาพักอยู่ประจำประจำนะครับ มาทีไรก็ต้อนรับอบอุ่นทุกทีครับสำหรับเมนูค่ำคืนนี้ก็ เนื้อโคขุนอบโอ่งครับผม จัดให้โดยเฮียวิชัยเจ้าของโรงแรมที่พักคืนนี้ครับ
อย่างนี้ด้วยเนี่ย คงจะมีนะ นี่คือ taste ของเขมรเลย จริงเลยถ้าคุณ กำลังยังดีอยู่ไม่เป็นไร แต่เรานี่ไม่ไหว อายุ
เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้ พี่น้อยนี่เช้ามาก็ชวนกันกินแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ทัวร์ครึ่งดาวเรา พามาเที่ยวไหนดีครับวันนี้ไกด์มูนีครับ
ครับผม
รู้จักไกด์มูนี ไกด์ภาษาไทยเรานะครับ วันนี้ไกด์จะพาเราไปเที่ยวไหนครับ
วันนี้เราไป จุดสำคัญสำคัญที่เป็นไฮไลท์ของเสียมเรียบก่อนนะครับ วันนี้จะมีนครวัด นครธมแล้วก็ปราสาทตาพรหมครับ
ครับผม
ที่เป็นไฮไลท์ของเสียมเรียบเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ปราสาทนะครับ
ศาสนามาเป็นศาสนาพุทธก็ประกาศให้คนกัมพูชาหรือว่าเขมรสมัยโบราณเนี่ยนับถือศาสนาพุทธแทนแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับคนเขมรโบราณทั้งหมดนะครับก่อนยุคของพระเจ้าราชมัยที่7เนี่ยทุกคนจะนับถือเป็นฮินดูหมดเลย นะครับที่เปรียบเสมือนประเทศอินเดียปัจจุบันก็คือนับถือเป็นฮินดูนะครับเลยว่าส่วนมากนะครับปราสาทโบราณต่างๆเนี่ยจะมีปราสาทที่มีการแกะสลักหรือว่าการ สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาถึงศาสนาฮินดู แล้วก็บูชาถึงบรรดาเทพต่างๆของฮินดู อย่างเช่นมี ส่วนมากจะมีสององค์ที่เรา พบว่าปราสาทเหล่านั้นบูชาถึงก็คือพระอิศวรกับพระนารายณ์ที่เราเจอมากที่สุดนะครับ
ตอนนี้คณะเราก็มาถึงทางเข้าปราสาทนครวัดแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปก็ติดตามไกด์มุนีไปเที่ยวปราสาทด้วยกันเลยครับผม
จากคลองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะโอก็คือลำธารหนึ่ง
คือขนหินมาทางน้ำ
แล้วก็ ใช่ครับส่วนมาก
ก็จะลดน้ำหนักไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับคือก็ส่วนมากใช้แพไม้ไผ่หรือว่าเรือหรืออะไรแบบนี้ อันนู้นลังหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ฝรั่งเศส เขาก็จะ เป็นหนึ่งว่าเขาสามารถ ว่าในยุคของการครองราชย์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านเริ่มสร้างในปี 1113 เป็นคศนะทีนี้เนี่ยกำหนดการเวลาในการสร้างจริงๆก็คือได้ 37 ปี แต่ก็ไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ถ้าเสร็จสมบูรณ์จริงๆเหล่านี้ก็คือสมัยโบราณยังไม่ได้เรียงกันไป แต่บางจุดเนี่ยเห็น ก็เลยมาทำบันไดไม้ทำอะไรเพิ่ม มีราวให้จับมีอะไรอย่างนี้แล้ว
เพราะว่า
บอกว่า พวกข้าพเจ้าเหล่านี้เป็นทัพกลุ่มหนึ่งที่มีทวีเท้าในการวิ่งเร็วและของเขาคือว่าวิ่งนำหน้าของทัพเสียกุ๊กอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
แต่ว่าในรูปของจริงๆแม่ทัพตรงนี้คือมันก่อนมีชื่ออยู่ตรงนี้แต่เขาก็สกัดออกไปแล้ว
เอ้า
จริงๆแล้วมีชื่อฐานะของเขาว่าเขามาจากตรงไหนมาจากจังหวัดไหนในสมัยก่อนอะไรเงี้ยจะมีอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็เหมือนข้างหน้านะมีก็จะเป็นมีรูปของ แม่ทัพท่านหนึ่งที่มาจากเมืองละโวก็คือลพบุรีของไทยสมัยปัจจุบันนะสมัยก่อนก็คือท่านมาจากเมืองละโวเนี่ยตรงนี้ เขาก็ยังเขียนจารึกเอาไว้ ว่ามาจากเมืองละโวเหมือนกันแต่ว่าสังเกตดูก็คือว่าใช่ครับมาสลับกัน
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม อ๋อนี่มีตัวเป็นตัวอักษร
ใช่ครับ
มีจารึกไว้ แต่เขาไม่สกัดออกไว้ตรงนั้น
ใช่ ตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับปราสาทตรงนี้หรือว่าแต่ตรงนี้ชัดจะบังเยอะกว่าที่เป็นรูปของกษัตริย์ที่อยู่ข้างในนะครับพระกษัตริย์เนี่ยปกติจะมี 14 หรือ 15 ที่เราพบเห็นแต่นี่จะเห็นเยอะกว่าถ้าเรานับสัตว์ที่บังอยู่เนี่ยน่าจะประมาณที่ 17 หรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
นั้นฐานะก็อาจจะสูงกว่าแต่ว่าข้างในประวั จริงๆก็คือมีการค้นพบท่านเป็นพ่อตาของพระเจ้าสุริที่สองด้วย นะครับ พระเจ้าสุริยมันที่สองแต่ว่าพระองค์จะตั้งตัวเองว่าเป็นพระกำรองเตงอันนะครับตรงกลางข้างล่างก็จะเป็นพระบรมวิษณุโลกนะครับนะเรียกว่าเป็น พื้นที่เรียกว่าโลกของพระวิษณุนั่นเองนะครับไม่ใช่เป็นนครวัด
อ๋อตรงนั้นก็เป็นวัดที่มีพระอยู่
ใช่ครับ เข้าห้องแอร์ข้างใน เข้าก่อนเข้าห้องน้ำ แล้วเราตีกลมๆว่า เราเดินมาถึงเนี่ยมันมากกว่าครึ่งกิโลแล้ว แต่ตรงนี้ถ้าเราเดินอย่างนี้มันไม่ถึงประมาณ400 เมตรแล้วก็ชื่อเก่าของเขาไม่ได้ชื่อว่าตาพรหมแต่ปัจจุบันคนก็จะเรียกว่าตาพรหมในสมัยของชัยมันที่7เนี่ยเขาจะเรียกว่าราชวิหารเนี่ยนะครับก็เขียนว่าราชาวิหาราก็คือราชวิหารนะครับเป็นภาษาไทยก็เอา ไม่มีไปลองฟังกัน
ภาพวาดภาพอะไรก็ไม่น่าจะมีนะพันล้านกว่าปีมาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ร้อยล้านปีมา
มันแปลกดีมันเหมือนว่า
จระเข้หรือเปล่า
ก็คือประตูเมืองของเมืองพระนครธมจะมีทั้งหมด5ประตูครับแต่ว่าตอนนี้เราใช้ได้ที่เข้าออกได้ประมาณ4ประตูครับอีกประตูหนึ่งจะต้องปิดแล้วเพราะว่าประตูนั้นในสมัยก่อนก็ใช้สำหรับเวลามีคนตายเท่านั้นถึงจะเอาออกไปครับก็คือเรียกว่าประตูผีอันนั้นจะออกตรงจาก ปราสาทบายนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของทุกท่านประมาณ500 เมตรนะครับไปตรงนู้น แล้วก็เคยเป็นประตูหนึ่งอยู่ในฉากของ Tomb Raider เหมือนกันนะครับ เป็นการ
หลังจาก เต็มอิ่มกับการเที่ยวชมโบราณสถานแล้วเราก็ขับรถมา เที่ยวต่อนะครับ ขับรถ มาเที่ยวเส้นรอบเมือง ดูชาวบ้านเขาว่าเขาเที่ยวกันแบบไหนกินอยู่กันยังไงนะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางตัดใหม่ที่จะเข้าไป เขาพนมกรอมนะครับ เส้นทางที่จะไปโตเลสาบอีกเส้นทางหนึ่ง ครับ ชาวบ้านเขาก็จะมานั่งแคมปิ้ง มานั่ง ทานอาหารกันนะครับ ตากอากาศ สำหรับมื้อค่ำของค่ำคืนนี้นะครับ เรามาทานอาหารกันที่ร้านบองกองดอทซีฟู้ดเสียมเรียบนะครับ ของพี่สายัน ร้านอาหารของคนไทยในเมืองเสียมเรียบนะครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ร้านบองกองดอทเสียมเรียบครับผม แต่ไม่ได้มีบองกองวันนี้มีมว
ไก่
หมวดอังไหม
ลอังมวลดอทนี่แหละ เปลี่ยนจากบองกองดอทเป็นมวลดอทครับผม
มวนนี่ไก่
เมนูแรกมาแล้วนะครับ มวลอัง
มวนแองมวนแอง
ม
อันนี้ไก่บ้านจริงๆนะ
ไก่บ้านด้วยนะ
วลอังไก่บ้าน
ดูแล้วดี
ไก่บ้านจริงๆจับตามบ้านเลย
คือมากับทัวร์ครึ่งดาวครับ กับข้าวก็ต้องทำกินเองครับ อร่อยไหมครับ วันนี้เมนูอะไรครับผม
ตอนแรกจะทำไก่ใต้น้ำนะครับพอดีที่ทางร้านก็ไม่มีหม้อนึ่ง ข้าวเหนียว
โอเค ขอให้ทำให้อร่อยอร่อยนะครับ
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
มาถึงจุดที่ต้อง ลงเรือล่อง ตามแม่น้ำไป ชมโตนเลสาบนะครับ แต่มันยังเหมือนมันยังไม่สุดเราไม่ลงเรือตรงจุดนี้ เราก็เลยต้อง เดินทางต่อครับ ไปที่หมู่บ้านเสาสูง ซึ่งหมู่บ้านนี้จะเป็นลักษณะว่าเขาอยู่ในน้ำ6 เดือน อยู่บนบก6 เดือน ก็คือเวลาหน้าน้ำเนี่ย น้ำมันจะขึ้นมาสูงท่วมชั้นล่างทั้งหมด จะเหลือเฉพาะชั้น2เดี๋ยวไปชมด้วยกันครับผม มากับทัวร์ครึ่งดาวก็กินกันแบบนี้นะครับ
แพงกว่า5 ดาวอีกนะ
แพงกว่า5 ดาวอีกครับ
คือครึ่งปีอยู่บนบกครึ่งปีอยู่ในน้ำ พูดง่ายๆ คนในเนี้ย
อุ้ยน้ำแดงมากเลยตอนแรกผมคิดว่าเป็นทรายนะกูดูยีทรายมันกระพริบได้เหรอ มันนี่
นี่ตั้งแคมป์ได้เลยเนี่ย
ตั้งแคมป์ได้เลย
ได้เลยเนี่ยต้องมาหน้าแล้งเนี่ยตั้งแคมป์ได้เลยเนี่ย ติดกิจกรรมสบาย
น้ำแดงมากเลยอ่ะ เรือดีไปลื่น
เดี๋ยวรถไฟ
ไอ้นั่นมันจะมาถามหาเอา ล่องเรือใช่ไหมน่ะ
ไม่ได้นะมัน
เราจะลงไม่ได้ เห็นไหมติดแล้ว ต้องโกแล้ว
ต้องโกแล้ว
หัวเงินแทนที่เราเอาเงินไม่นั่งเรือทางรถไถ
รถไถ เนี่ยพวกอยู่หมู่บ้านตำบลแพ
สรุปคือ
มากกว่าจะโดนก็มาทำความ
เที่ยวกันเพลินไปหน่อยครับ
ไอ้แล้วถามให้
ก็เลยลงมติกันว่าวันนี้เรายัง ไม่กลับ ขอต่ออีกสักคืนหนึ่ง ก็เลยมาซื้อเสบียงกันที่ ตลาดซาเลอครับผม
ทัวร์นี้นะครับเป็นซุปเปอร์ทัวร์นะครับ ลูกค้าบอกไม่อยากกลับบ้าน อยากทำอาหารกินที่กัมพูชา ก็ต้องพามาเดินตลาดซื้อเนี่ยฮะซื้อปลาซื้อผักซื้อทุกอย่างครับ
ไปตกปลาไม่ได้เลยต้องซื้อปลาที่ตลาด
เดี๋ยวต้องไปทำกินกันที่โรงแรมครับ เพราะโรงแรมเป็นโรงแรมพี่ชาย เราปิดโรงแรมปิดครัววันนี้
อืม
เหมาครัวครับ นี่คือซุปเปอร์ทัวร์ครับ ซุปเปอร์ทัวร์
โอเค
ปลาเนื้ออ่อน
ลูกค้า ลูกทัวร์บอกว่าไม่กลับบ้านนะครับ
แดง
เพราะว่าอยากกินปลาทะเลสาบ ก็เลยมาเดินที่ตลาดแล้วซื้ออุปกรณ์เครื่องปรุงทั้งหมด เพราะว่าทัวร์นี่คือทัวร์กินตามอำเภอใจ เที่ยวตามอำเภอใจ จะกลับก็ไม่กลับ จะอยู่ก็ไม่อยู่ จะนอนก็ไม่นอน จะเมาก็ไม่เมาสุดท้าย ไม่กลับ เมา
ขอต่ออีกคืนหนึ่ง
โอเค
ก็ไปคืนหนึ่งนะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นไม่มีทัวร์ไหนนะครับ มีทัวร์นี้ครับซุปเปอร์ทัวร์ ทัวร์ตามอำเภอใจ
ราคาถูกราคาถูกครับ
โอเคโอเค
กินเที่ยวตามอำเภอใจครับ
ผมบอกแล้วมาครึ่งดาวก็อย่างนี้แหละครับทำกินเอง <laughs> แม่ครัวขาดเบียร์ครับ
ไม่กลัวขาดเบียร์
คุณไปเที่ยวที่ไหนแล้วคุณเจออย่างนี้บ้างครับ <laughs> ยึดโรงแรมแล้ว
ยึดครัวโรงแรมมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือมะสัง ที่เสียเรียบเขาขายถูกมากเลย ไปกับต้มปลา หอม
ชีวิต ต้องมีความสุข
โอ้ ชูชีพระนอนครับ กำลัง ปรุง
นี่เราให้ลูกค้าเรา
เสียดายน้ำปลา เทขวดผิดตอนแรกว่าจะเอาน้ำใส
สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่คือ ทัวร์
ครึ่งดาว
ครึ่งดาว สโลแกนคือ เที่ยวตามอำเภอใจ นี่เป็นปลาจากทะเลสาบทั้งหมดเลยครับที่ไปซื้อมาเมื่อตอนกลางวัน วันนี้ ก็มาเป็นอาหารบนโต๊ะ ริมสระว่ายน้ำอันแสนโอชะ นะครับ ไม่มี ทัวร์7ดาวไหนทำได้เท่าตัวครึ่งดาวของคุณหน่อยนะครับ
โอเคผมในฐานะเจ้าของโรงแรมนะครับ
ครับ
โรงแรมอยู่ในใจกลางเสียมเรียบ ยินดีต้อนรับคณะทัวร์จากคุณหน่อยทุกท่านเลยนะครับด้วยความเป็นกันเองนะฮะ
คือคอนเซ็ปต์บ้านหลังที่สอง คุณมาเที่ยวกับคนหน่อยไม่ใช่มาเที่ยวกับทัวร์มาเที่ยวกับพี่กับน้องหวังว่าทุกท่านจะมาเยี่ยมเยียนเมืองเสียมเรียบนะครับเมืองปลานะครับ
โอเค
สวัสดีครับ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 
ออกคุณเจริญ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 
นี่คือพี่หน่อย ทัวร์ครึ่งดาว
ครับ
แต่เราจัดให้กับลูกทัวร์ Family ระดับ7ดาว เพราะว่าเรามีอาหารเลิศหรู ในเสียมเรียบ เป็นปลา สดๆจากทะเลสาบ
ใช่ วัตถุดิบคือปลาสด
วัตถุดิบ ปลาสด
แล้ว สถานที่ระดับโรงแรม
ระดับโรงแรมริมสระว่ายน้ำนะครับเราจัด
เครื่องไม้เครื่องมือครบ
private ริมสระว่ายน้ำนะครับ
ทริปนี้ก็ขอขอบคุณเฮียวิชัยนะครับสำหรับที่พักที่แบบอบอุ่นมากครับผมการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆแล้วก็ ห้องพักสะอาดสะอ้านมากครับผมดูแลอย่างดีเลย ตลอด3 คืน 4 วัน ขอบคุณเฮียวิชัยขอบคุณพี่สายันครับผมที่ดูแลอย่างดีสำหรับทริปนี้ครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมขอบคุณครับ